ใครว่า Xforce รุ่นเริ่มต้นแต่งหล่อไม่ได้ เซลล์ตัวน้อยจะพาไปดูค่ะ คันนี้แต่งหล่อเต็มคัน Ignite ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุกคนสามารถตกแต่งด้านล่างด้วยสเกิร์ตสวยๆ อย่างชุดแต่งคาลาย มาพร้อมไฟ daylight บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้ไม่ได้มีผลกับประกันไฮบริดเพราะเราเดินสายเป็นแถบฟิวส์แยกมาให้สวยๆ แบบนี้เลย ด้านในคันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าเครื่องเสียงของเราเนี่ยเสียงไม่เพราะวันนี้ทุกคนสามารถใส่ลำโพงนี่ เสียง เจ บี แอล พร้อมกับ sub box เจ บี แอล ให้เสียงไพเราะได้กับรถด้านในหรูๆแบบนี้ แต่งคาลายด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังสวยๆแบบนี้พร้อมกับท่อเหลี่ยม หรือถ้าใครอยากให้มีไฟ daylight ด้านหลัง สามารถ request เพิ่มกับชุดแต่งคาลายได้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคนค่ะ รถคันนี้เปิดปิดแบบ manual มันดูสบายเกินไป สามารถใส่ประตูท้ายไฟฟ้าเข้าไปได้แล้ว มาเซลล์ตัวน้อยจะเปิดให้ดูท่าดา นี่ค่ะทุกคนค่ะ รถรุ่นเริ่มต้นก็สามารถแต่งให้ดูหรูหรา luxury แบบนี้ได้ หรือใครที่สนใจอยากให้เซลล์ตัวน้อยดีไซน์รถให้สวยๆสปอร์ตแบบนี้อย่าลืมนะคะ ติดต่อหาเราตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย